สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา
SCP ครับ
จัดการ SCP โอเคล่ะ ก่อนอื่น ขอใส่ชุดก่อน
สัน
เอาหมวกนี้ดำปึ๊บ โล่ไม่เอาเดี๋ยว ใส่เครื่องแบบด้วย นี่ปืน ไอ้ปืน
นี่ก็ฝนตกเลยใช่ไหมอ่ะ
โอเค ผมว่าจะเอาโล่ด้วยดีกว่า โล่สุดยอด โอเคละไปเลย ผมชอบเล่นแบบโมโมไป
SCP ร้อนเหรอ
โอเคล่ะ มาเลย ก่อนอื่นเราจะ เปิดเสียงนิดหน่อย เฮ้ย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 เสียงอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แป๊บ นี่นะกระสุนหมด อีกปืนหนึ่งด้วย ไม่นะ นี่ก่อน ขอโทษ ปืนกระสุนได้ยังได้แล้ว ไม่นะกำลังโหลด อะไรมีปืนหนึ่ง เด็กไปเขาก็ยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย เอ้ย ตายแล้วลืม
ไม่กินครับขนม
ผมว่าผมจะเปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวขอกดแตกก่อน
ไปออกกำลังกายกับเบนกันต่อ
โอเคล่ะ ผมว่าจะใส่นี่ เสื้อ SCP นี่ก็คือเสื้อ SCP ของแท้ มีปืนนี้แล้วก็ปืนนี้
ไปออกกำลังกายต่อไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้นะ เร็วดูกันกัน
โอเค ล่ะไปหา
ไอ้เราใช่
ไปดูกันว่าตัวไหนออกมาจากกรง ผมว่าจะไปดูตรงนู้น ผมสามารถ teleport ไปตรงนี้ได้ เจ๋ง ผมไปเลือกห้องดีกว่า ห้องนี้มันก็เจ๋งนะ มีท่อไป
Report to light containment. Elevator 6.
ผมจะลองไปดูว่ามันมีปีศาจ ไปเช็คดู มีตัวไหนออกมาจาก
ไปนี่เหรอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันมาบุกแล้วมันมาบุก ยิง มันยังไม่มา
ไอ้คนนั้นเหรอ
มันยังไม่ออกมาจากกรงมาเร็ว โอ้ยิงอย่างที่สูง ตุ้ม เจ็ด เอ้า ยิงได้เลยไหม
ไม่ได้
ช่วยหน่อย
ไม่ได้
เป็นไรฉันมีปืนนึง โอเค ยิง ยิงเลย
ตายแล้ว
สุดหมด รอโหลดก่อน มาแล้วกระสุนมาแล้ว
มาด้วย
กระสุนหมดปิดประตูเลย ยิงจากที่สูงกัน มันไม่กลัวนะ ผ่าน SCP
มาอีก
กระสุนแล้วอยู่ด้านล่าง
มาด้วยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนอยู่ด้านล่าง ฉันต้องปิดประตูละ ไม่ มาดิ
อุ้ยปีบ้าอะไร
ปืนแล้วเว้ย
ดูมาแล้ว
หายไปแล้ว ยิงก่อน เอรีโหลดโอเค
ล็อกมาเลีย
โอเคล่ะ
986799117
มันจะขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊ บ
I would like to advise all surviving personnel once again, do not attempt to reach the exits.
ทางลับ
Either find a safe area or go into one of the many evacuation shelters inside the facility.
Attention. Doctor.
มีมาป่วนในห้อง
Report.
Attention all personnel.
Office.
To Gate B has been locked down to ensure the safety of the upper areas of the facility.
ตรวจเช็ค กันดีกว่า
Please remember to stay inside the evacuation shelters until the facility has been secured.
ผมจะไปเอาของในห้องนี้ นี่ของเยอะเลย เอาอะไรดี มันไม่มี วิทยุ เอาไปด้วยแล้วกัน มันคืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไม่ติดแปลกๆนะ
โอ้
ผมว่าจะตรวจเช็คให้ มัน เปลี่ยนให้เราเป็น SCP ด้วยใช่ไหม อยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้อ่ะ อยู่ที่ไหนนะ
ว้าไปดีกว่า
อ๋ออะไรนะ
นี่ มาแล้ว เฮ้
ที่ว่าอันนี้มันนะหน้าตามัน
มีเยอะเลย
อันนี้หน้าตามาเหมือนเจนะนี้ อะไรแต่มา ที่ว่าจะมาตีแน่แน่
เบนนี่ ว่าแป๊บเดียวดีกว่า ผมไม่อยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รีโหลดไม่เสร็จอีกเอาเป็นไร เฮ้ยมีปืนไหนนะ กระสุนหมด โอ้
แล้วไปหน่อยสิ
นี่ ตายแล้ว โอเค
ไอ
ได้เวลาปลอมตัวเป็น SCP แล้วไปช่วยโลก มาอุ้ย น่ากลัวมาก
ไหน
นี่
ที่อยู่
มา SCP มาช่วยโลกอุ้ยอุ้ย เอ้ยเปิดดิเปิดสวย มัน SCP ตัวนี้เหมาะกับปืนนี้ ปืนกล หมดอีก
Attention. Doctor. Davis. Report to administration.
กระสุนกำลังรีโหลดอ่ะ
All persons.
ไม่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  มาเร็วมาเร็วมา เฮ้ยเพื่อนอยากกลัว เจอสัก ต้องใช้ปืนแรงๆและ ไม่นะ
SCP-096 contained successfully by Foxtrot Unit 2. SCP-106 contained successfully by SCP-9
ผมว่าจะไป
Specimens 1 through 4 contained successfully by Foxtrot Unit 3.
teleport ไป นี่อาวุธแรงๆท่าไม้ตายของพี่ นี่เลย minigun เจอพี่เสร็จแน่ปิด โอเคเราต้อง นี่ไง โอเคมาแล้ว มาปืนคู่ใจ ของฉัน
Security is the first step.
ทำยิง โอเคล่ะ พอละ ไป ผมว่าจะฝึกขับอันนี้ดีกว่า นี่ นั่ง นั่ง นั่ง
ไม่ได้
ว่าพอแล้ว เอ้า ออกไม่เป็นนะ โอเคล่ะ ผมว่าจะกลับเข้าไป โอเคล่ะ ผมก็จัดการได้แล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย